ครับพี่องครับทำได้ดีครับ ได้ครับ ครับผมอ่าสวัสดีครับชื่อไอซ์นะครับ เนธิชัยดาวกระจ่างครับอายุตอนนี้ยี่สิบแปดปีครับผม ครับ ตอนนี้เป็นขายกาแฟ โมคาพอร์ตครับเป็นอาราบิก้าอยู่ ทางประตูร้อยแปดครับเส้นถนนประตูร้อยแปดมอครับที่มาที่ไปนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นเป็นทำงานอยู่ร้านกาแฟเป็นร้านอาหาร อยู่ที่ชลบุรีครับแล้วก็ อ่าปลายปีที่แล้วครับพ่อป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับพ่อเสียก็เลยรู้สึกว่าตอนที่เขาป่วยผมไม่ค่อยได้อยู่ดูแลครับเขา พ่ออยู่ไกลกันคนละจังหวัดผมก็เลย ก็เลยแบบรู้สึกว่ามีแม่อีกคนจะรอแบบส่งเงินกลับมาที่บ้านหรือว่ากลับมาอยู่กับแม่ผมก็เลยเลือกว่ากลับมาอยู่กับแม่ครับ คราวนี้พอกลับมาอยู่กับแม่มันกระทันหันครับไม่ทันได้เตรียมตัวก็เลย หางานสมัครงานครับก็ยังไม่มีที่ไหนเรียกรับสมัครผมก็สมัครเป็นบาริสต้านะครับเพราะว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วเคยอยู่ที่ชลบุรีทำเป็นบาริสต้าอยู่ห้าปีครับผมแล้วพอมาที่นี่เขาก็ยังไม่เรียกผมก็เลยหาไอเดียไปเรื่อยครับว่าจะเริ่มตรงไหนดีในการแบบ ทำงานเพราะว่าผมอยู่เฉยๆแล้วผมรู้สึกว่า ไม่มีอะไรทำแล้วก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่ครับ คราวนี้ก็เลยเห็นว่าไอ้โมคาพอตเนี่ยครับมันเป็นการที่เริ่มต้นที่แบบ ลงทุนน้อยครับกว่ากว่าตัวแบบเครื่องในเรื่องกาแฟเครื่องอื่นๆนะครับอาจจะแบบหลักแสนกับหลักพันนะครับผมก็เลยว่ามีพื้นฐานเรื่องกาแฟอยู่แล้วก็เลยต่อยอดจากตรงนี้ก็เลยคิดต่อว่าจะขายยังไงขายที่ไหนขายยังไงประมาณไหนนะครับ ก็เลยนึกขึ้นว่าเอ้ยถ้าบรรยากาศการกินกาแฟเนี่ยก็ต้องเป็นแบบริมทะเลนั่งชิลๆอะไรประมาณนี้ครับ คราวนี้ก็ ก็เลยแบบแต่ตัวที่ผมอยู่อ่ะมันอยู่ไกลกับ อ่าทะเลใช่ไหมก็เลยต้องแบบ ก็เลยต้องขนของไปเพื่อนก็เลยบอกว่า นั่งปรึกษาเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไม ต้องขนของไปอ่ะทำไมไม่ขายบนรถไปเลยเพราะยังไงก็ต้องขนของบนรถไปอยู่ดี ครับผมพี่บอลอะไรครับกาแฟส้มครับ ขนของไปบนรถอยู่ดีครับ คราวนี้ก็เลยเฮ้ยแล้วทำยังไงขนของบนรถเพื่อนก็เลย ส่งรูปมาครับแล้วก็เลยมีไอเดียว่าประมาณว่าขนของไปท้ายรถมีมีคนที่เขาทำอยู่แล้วครับที่ที่ต่างจังหวัดว่าขนไปเป็นเป็นไม้ท้ายรถ แล้วผมก็เลยนึกถึงเพื่อนที่ที่แบบเป็นช่างไม้เป็นช่างเชื่อมอะไรพวกนี้ครับว่า แบบช่วยเอาไม้เก่ามาทำเป็นประกอบได้ไหมเพื่อนก็แบบเฮ้ยน่าสนใจเอาไอเดียมาดูหน่อยก็แบบ เอาไม้ไม้ยางพาราครับไม้พาเลทเก่าที่หลังโรงงานที่เพื่อนทำงานอะไรนะครับมาออกแบบกัน ให้ให้แบบมันเข้ากับการใช้งานนะครับครับผม เอ่อเพื่อนก็บอกว่ามามาเลยเอาไม้มาเดี๋ยว ไม่ไม่คิดค่าค่าแรงแต่คิดค่าอุปกรณ์ที่ไปแบบนี้ครับเพื่อนที่เป็นช่างซ่อมรถก็ บอกว่าเอาเหล็กมาเดี๋ยวทำให้ไม่ไม่ได้คิดตังค์ก็เลย ตอนแรกก็จะขายแบบไม่รู้ว่าขายตรงไหนดีแต่จะขายไปเรื่อยๆแต่พอมาขายตรงนี้แล้วแบบผลตอบรับดีครับก็เลยแบบอยู่ที่เดียวเลยครับ อยากขายเป็นโต๊ะเล็กๆริมกับริมทะเลครับเพราะว่าไอ้พวก โมคาพอตอะไรพวกนี้ครับดูมาว่ามันใช้ต้นทุนไม่เยอะครับเพราะว่าตอนนั้นตกงานมาก็ ไม่มีทุนเยอะครับก็เลยอยากตั้งเป็นโต๊ะเล็กๆริมทะเลครับ ริมทะเลเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบพักผ่อนริมทะเลจิบกาแฟอะไรประมาณนี้ครับก็มีเงินไม่เยอะใช่ไหมผมมีติดตัวประมาณไม่ถึงหมื่นครับประมาณเจ็ดพันแล้วผมก็เลยแบบแต่มันไม่มีทางเลือกแล้วผมก็เลย ใช้เงินทั้งหมดในการลงทุนครับแต่พอ พอได้ลงทุนไปผมรู้สึกว่าเงินตรงนั้นมันสามารถต่อยอดกลับมาได้มันไม่ใช่เงินที่ทิ้งเปล่าก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มที่จะลองดูครับผม
เป็นลูกค้าประจำร้านน้องไอซ์นะคะกาแฟท้ายรถรสชาติโอเคมากเลยค่ะกินมาหลายตัวแล้วค่ะแต่ที่ถูกใจคือ อเมริกาโน่ส้มค่ะ กาแฟเข้มข้นดีค่ะ น้ำส้มก็รสชาติ
แล้วทำปกติคืออะไร
ไม่ไม่เพี้ยน ไม่มีเป็นรสชาติน้ำส้มที่
แล้วทำปกติคืออะไรวะ มันก็ต้องวางไง
เป็นส้มจริงๆเลยค่ะ
ไม่ต้องวางเหรอ
ก็เลยติดใจ
ไม่ต้องวางแล้วทำไง
กาแฟนี้จากเมื่อก่อนเคยกินแต่อเมริกาโน่เฉยๆไม่ใส่น้ำตาลแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ยี่ห้อนี้แล้วค่ะ ชื่นชมเจ้าของร้านคือน้องไอซ์ ตั้งแต่มาขายเริ่มขายได้เกือบเกือบปีแล้วคือน้องไอซ์เป็นคนที่ขยันเอาใจใส่ลูกค้า แล้วก็ ตั้งแต่ที่ได้สัมผัสมา คือเป็นเด็กที่ ต่อสู้ชีวิต จากเคยที่ที่เคยคุยเขาเคยมาจาก สถานการณ์โควิด ที่ชลบุรีแล้วเขาก็เดินมาหาร้าน ที่จะลองขายกาแฟท้ายรถ แล้วก็พอดีก็มาเจอกับเจ้าของร้านที่อนุเคราะห์และใจดีอีก ให้น้องลองขายดู ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เห็นลูกค้าก็ติดใจเยอะ แล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิต รักครอบครัว
ใช้ของที่ดีแล้วกินเองแล้วรู้สึกโอเคครับเพราะว่าก็อยากให้คนที่กินแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนตัวเองครับแบบกินแล้วได้กินของดีๆครับเวลา เริ่มชิมก็จะเริ่มจากชอบก่อนแล้วก็ไปให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์กันแล้วก็ ถึงจะออกเป็นเมนูที่ขายครับผมบางบางบางคนจะมาทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ทำแค่ก็แค่เมนูนั้นน้ำนี้ใส่นั้นเองก็คือแบบถ้าคิดว่าไม่ไม่ดีผมก็จะยังไม่ขายครับผมต้อง ต้องลองชิมก่อนแล้วคิดว่าดีครับตอนนี้นะครับก็จะมีตัวช่วยในการตัดสินใจในการซื้อนะครับก็คือคนละครึ่งนะครับผม จากสามสิบห้าก็จะเหลือสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับผมสุดยอดครับอ่ะหลุดเลยครับ ก็ ขอให้ทุกคนผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับสำหรับใครที่ อยากเริ่มเริ่มทำอะไรลองลองดูที่จากตัวเองที่แบบมีที่บ้านหรือที่ครอบครัวทำอยู่แล้วหรือว่าถนัดอะไรนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบกันยาสองห้าหกสี่นะครับมีอย่าลืมเข้าไปดูมหกรรมอาชีพของจังหวัดสงขลาออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหกรรมอาชีพสงขลาครับเป็นภาษาไทยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มหกรรมอาชีพสงขลา ดอท คอม ครับผมฝากด้วยนะครับผมสู้ๆนะครับ